เบิ่งวิธี
ได้ถุงไข่เลย
ยองเชื้อเห็ดจ้ะ สามก้อนต่อแปลงเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเชื้อรามันนำ มันสิเห็นอยู่ ถ้าแม่นอันนี้เชื้อราเขียวในก้อนเห็ดพี่น้อง ก้อนใดมีเพิ่นก็ว่าบ่ต้องยอง เอาไว้เปลี่ยนจ้ะ เอาใส่ถุง
ตัวนี้ไม่ดิ้น เอาว่า
บ่ ยองเทื่อละสามก้อนจ้ะ เพราะว่าย้านมัน ลางก้อนก็มีเชื้อรา ราเขียวจ้ะพี่น้อง ก็เลยลดความเสี่ยงลงนำ ยองเทื่อละสามก้อน เทื่อละแปลงจ้ะ ใส่ตะแกรงใหญ่กว่านี้ก็ได้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้เอาตะแกรงมาหน่อยอยู่ น้าต้นกับน้องเต้เพิ่นเฮ็ดสองคนจ้ะ เพื่อหมานได้มีรายได้ คือป้านางกับลุงคำจ้ะ เพิ่นก็พอได้ใช้อยู่พี่น้อง บางปีก็ได้ 70,000 บางปีก็ได้ 50,000 ในการเฮ็ดเห็ด ก็ช่วงระยะเวลาสั้นๆ หน้าแล้งจ้ะ เฮ็ดหลายคน มีหมู่หลายก็ม่วนจ้ะ ยองแล้วเรียบร้อยก็ใส่อาหารเห็ดจ้ะ เป็นอาหารเหลืองพี่น้องนี่ อาหารเหลืองใส่ 4 กำมือจ้ะ อันนี้สิเป็นถุงเงินจ้ะพี่น้อง ใส่กำหนึ่ง แป้งข้าวเหนียว 4 กำมือจ้ะ ก็ยองๆ ให้เข้ากันพี่น้อง เฮาก็ค่อยเอาไปยายจ้ะ เพิ่นก็เหยียบไว้ต่อเนื่องจ้ะพี่น้อง เหยียบไปเรื่อยๆ จ้ะ ช่วงนี้กากมันก็ไปเอาเองจ้ะ น้องเต้เพิ่นเอารถส้มไปเอาเอง ก็ได้เสียแต่ค่าน้ำมันไปเอาจ้ะ เที่ยวละประมาณ 150 บาทนี่ล่ะจ้ะ ค่าน้ำมัน เรียบร้อยก็ยายจ้ะ น้องเต้เป็นผู้ยายเชื้อ เฮ็ดซอยกัน มื้อนี้สิได้สามแปลงจ้ะพี่น้อง ยายให้ทั่วจ้ะ เทิงยายเทิงบล็อกนำ ในพื้นนำจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิธีคะ วิธียองเชื้อเห็ดเนาะ สั้นๆ จ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องเต้นำแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า